หัวมันไม่ติดกับตัวหลัก
หลักการทำงานนะครับ ก็คือไอ้นี่มันไม่ใช่พัดลมธรรมดาทุกคนใจเย็นนี่ดูนี่มีไส้ด้วยต้องถอดไส้ก่อนเพราะมันคือสื่อ นี่ คือถ้าทุกคนร้อนอ่ะ ก็ไปเป่าให้
กด
ใครร้อนอ่ะเจ้าพิษร้อนรู้
อ๋อ
ร้อนไหมเด้อ
อ๋อ
เย็นเย็นเย็น แล้ว
อ๋อมันเคลื่อนที่ได้เออ
เอา ทีนี้ครับหลักการของมันเนี่ยมันจะมีแบตของมันข้างในมันจะเป็นแบตแบบเซลล์แห้งชาร์จได้นะครับที่ชาร์จมันอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือข้างในมันเนี่ยมันจะมีมอเตอร์พัดลมอันเก่าของมันมันจะต่อกับสวิตช์ มันก็จะมี อะไรอีกมีสะพานไฟแยกไว้นะครับเพื่อที่มันจะทำได้สองระบบจะเป็นระบบ DC กับ AC นะครับ มันก็จะเสียบปลั๊กได้มันก็ถอดออกมามันก็ทำงานได้เหมือนกัน
อืม
ผมทำให้ดู หรือไม่ได้ครับ ให้ดู
อ่านฟังไม่ออกเลยอ่านดูด้วย
นี่แต่พัดลมบ้านปกตินะครับแต่มันไม่ปกติ
ยาเอาไปเป่าตอนเราร้อน
นี่ผมกดสวิตช์
ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
ไม่ติดติดต่อติด
<laughs>
แล้วก็ปรับเบอร์ได้ปกติค่ะ
ใช่ครับปกติครับเพราะว่าเขาเอามาเชื่อม
มันก็ความแรงปกติพัดลมเหมือนพัดลมบ้านทั่วไป
เดี๋ยว
ถ้าถอดปลั๊กมันก็จะหยุดก็ปกติคือทำงานเหมือนพัดลมทั่วไปเลยแต่นี่มันจะสามารถถอดหัวได้โดยที่พัดลมเนี่ยมันจะยังทำงานอยู่ข้อดี
อ่า อ่า
เจะชอบ
เออเออดีดีดี
ประโยชน์ต่อการใช้งานนะคะพัดลมอันนี้อำนวยความสะดวกได้เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายแล้วก็ขนส่งได้ง่าย เพราะว่ามันถอดออกมาได้ด้วย แล้วก็น้ำหนักจะเบากว่า เพราะว่ามันถอดออกมาได้น้ำหนักก็จะเบากว่านะคะเพราะว่าฐานก็จะหนัก แล้วก็มัน ใช้งานได้ง่ายกว่า เพราะว่าใช้ไฟ DC ด้วยค่ะ
DC คืออะไร
DC คืออะไร
แต่ตรง
การประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวพัดลมเนี่ยสั่งงานได้ด้วยบลูทูธหรือว่าแอปพลิเคชันสั่งงาน
อันนี้ก็เป็นถามตอบมาสเตอร์อย่างเลยนะคะเพิ่มเติม
ร้อนไหมครับ
อ่านอยู่ในห้องแอร์
อันนี้แหละ
ยิ้มตลอด
ทำดีแสดงว่าไอ้ตัวนั้นก็คือเราทำเป็นสองระบบใช่ไหม
ใช่
ก็คือแยกส่วนมาก็ได้หรือใช้งานปกติก็ได้อืม แล้วได้ลองดูไหมว่า ถ้าเราถอดหัวมาแล้วเราเปิดได้ประมาณกี่ถึงชั่วโมงไหมหรือเป็นนาที
อันนี้ยังไม่ได้ลองค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวฐานที่หนูใช้เนี่ย คือเพิ่งชาร์จมาเลย ใช่เพิ่งชาร์จมาเลยแล้วหนูก็เอามาใส่เลยก็ยังไม่รู้ว่าอันเนี้ยเปิดว่าใช้ได้นานแค่ไหนถึงถ่านจะหมดแล้วต้องเอาไปชาร์จใหม่
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่งชาร์จมาแล้วก็ชาร์จ
อ๋อถ่านมันชาร์จได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ่านชาร์จได้แล้วก็มีหัวชาร์จได้แล้วก็มีที่ชาร์จ
หัวก็ชาร์จได้
ที่ชาร์จอยู่อ๋อโอเคโอเค
ใช่
โอเค ทำดีอ่ะมีใคร จะเสนอแนะอะไรไหม
ฮะร้อนเหรอ
อ่ะ
ร้อนร้อน
เดี๋ยวเลื่อนสไลด์หน่อยเลื่อนสไลด์เลื่อนสไลด์นิดนึง อยากดู
ร้อนไหมเนี่ย ร้อน
อ๋อโอเค
สามารถใช้งานได้
ก็